อากราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงคืออย่างนี้คุณแม่คุณพ่อตายเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าจะเอากระดูกกับขี้เถ้ารวมกันมีคนเขาบางคนก็แนะนำบอกว่าให้เอาไปบรรจุที่อกพระประธาน
อืมอืมอืม
คนกราบไหว้บูชาพ
ไปยุ่ง่ไปยุ่ง
อแม่จะได้อยู่เย็นเป็นสุขมีหัวจิตหัวใจสบาย ในลักษณะแบบนี้ลูกไม่ทราบว่าจะไปเจาะพระวัดไหนแล้วก็ขอคำแนะนำจากหลวงพ่อว่าในกรณีเช่นนี้จะดีหรือเปล่าเจ้าคะเขาแนะนำมาอย่างนั้นเจ้าค่ะ
ไม่ไม่ควรอย่างยิ่งนะ อย่าไปตีเสมอพระพุทธเจ้านะ
ครับครับ
เรื่องมันใหญ่โตนะ
แล้วที่
ไปเจาะข้าวก็เป็นการปรามาส
โอ้โห
ไปเรื่องใหญ่เลยนี่ใครแนะนำนะเนี่ย
นี่สิอันตรายเนี่ยพวกพวกไม่รู้ส่วนนี้
เอางี้แล้วกัน
ครับครับ
ถ้ากลัวท่านจะร้อนให้ลงน้ำไปเย็นๆดี ถ้าไม่อย่างนั้นจะเพราะกระดูกนะ
ครับครับ
เอามาโขลกให้ละเอียดให้เขาปั้นเป็นพุทธรูปเอาไว้ที่บ้าน นี่ก็
มันจะดีกว่าใช่ไหม
ดีกว่าเยอะๆจ้ะ
อ๋อ
ไหว้ทั้งพระด้วยไหว้ทั้งพ่อทั้งแม่ด้วย
ครับครับไปเจาะนี่เท่ากับเหมือนกับทำลายของสงฆ์นะ
อย่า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 ไปยุ่งเลยอย่าไปยุ่งเลย
โอ้อันตรายนะ ห้ามเด็ดขาด